วันนี้ปริ้นจะพามากินกุ้งเผาตัวโตๆมันเยิ้มๆที่บ้านโพธิ์ริเวอร์ไซด์จังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะ และที่นี่เขาไม่ได้มีดีแค่กุ้งเผานะคะ เมนูอื่นๆมีให้เลือกหลากหลายวัตถุดิบสดมาก สมาชิกในวันนี้มากับคุณแม่และเพื่อนๆคุณแม่ค่ะ บรรยากาศที่ร้านจะติดริมแม่น้ำวิวสวยโปร่งโล่งนั่งสบายค่ะ สั่งมาหลายเมนูเลยนะคะ ทั้งยำผักกระเฉดอส่วนทะเลที่ร้านนี้จะเป็นอส่วนแบบกรอบค่ะ แกงส้มผักรวมปูไข่และปูไข่ดองไข่แน่นสะใจมาก หล่นเนื้อปูให้ปูก้อนใหญ่สุดๆ มาถึงนาทีที่รอคอยกุ้งเผามาแล้ว กุ้งเผาของที่นี่มันเยอะมาก เอาข้าวลงไปคลุกกับมันกุ้งฉ่ำๆราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันได้ดีสุดๆ ฟินมากอร่อยมาก มาถึงในส่วนของเนื้อกุ้งราดไปเลยค่ะน้ำจิ้ม ที่ร้านเผามากำลังดีเนื้อกุ้งเด้งกรอบฉ่ำไม่แห้งจนเกินไปหืมฟินสุดๆเลยค่ะ เป็นอีกร้านที่เหมาะกับการมาเป็นกลุ่มหรือมาเป็นครอบครัว ใครไปมาแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ